สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวเข่งกับบรรยากาศยามค่ำๆ เนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวเข่งก็บ่มีหยังหลายเนาะ มื้อนี้สาวเข่งก็บ่ได้มีคลิปแบบสิยาวๆ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่าสาวเข่งบ่ได้ไปถ่ายคลิปพ่อแม่พี่น้อง เมื่อย มื้อนี้จักเป็นหยังเนาะ สาวเข่งก็เลยบ่ได้หาถ่ายคลิปหยังเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงปลายแล้วเนาะ สาวเข่งก็สิมาเฮ็ดคลิป Q&A เนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับ FC คนใดเนาะ ถามสาวเข่งเรื่องอิหยังก็แล้วแต่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เด้อ สาวเข่งก็สิมาตอบพ่อแม่พี่น้องอีกมื้อหนึ่งสองมื้อ หรือว่าคำถาม ได้คำถามหลายเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวเข่งจึงสิมาตอบเนาะ ก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้อง ถามหยังก็ได้เนาะ ถ้าตอบได้ก็สิตอบ ถ้าตอบบ่ได้ก็บ่ตอบเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็ส่วนหลายก็น่าสิตอบได้หั้นแหละเนาะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวเข่งก็จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี